ส่วนในกรณีของแว่นสำเร็จรูปถูกๆที่ลูกค้าเคยเห็นตามรีวิวว่า ทำไมแสงถึงทะลุไม่ผ่านล่ะ พอ test เครื่อง test แสง UV แล้วก็ขึ้นว่ากรองรังสี UV ได้ 100% เหมือนกันนี่ ต้องอธิบายอย่างนี้ครับ ขั้นแรกเรามาดูกันว่าที่แสงไม่ทะลุอ่ะ จริงๆแล้วอาจเป็นไปได้ว่ามันเป็นเพียงสารเคมีที่เคลือบเอาไว้ที่ผิวเลนส์เพื่อทำปฏิกิริยาไม่ให้แสง UV ทะลุผ่านไปได้ ซึ่งแสงสะท้อนผิวเลนส์จากแว่นสำเร็จรูปโดยมากมักถูกผลิต ออกมาเพื่อให้เป็นแสงสะท้อนสีน้ำเงินเพื่อให้มีความคล้ายคลึงกับเลนส์กรองแสงนั่นเอง ทำให้เพื่อนๆหลายท่านเข้าใจผิดคิดว่า นี่ไงพี่มันสะท้อนสีน้ำเงินแบบนี้แสดงว่ากรองแสงคอมได้ด้วยใช่ไหม แท้ที่จริงแล้วไม่ใช่แสงสะท้อนจากการเคลือบโค้ทที่ผิวเลนส์ครับเป็นเพียงการชุบสารเคมีดังนั้นจึงไม่มีประสิทธิภาพในการลดแสงสะท้อนแถมยังเป็นการเพิ่มให้แสงสะท้อนวูบวาบขึ้นด้วยครับลองดูที่วัสดุเลนส์แว่นครับ เลนส์แว่นสำเร็จรูปเมื่อลองมองลอดผ่านเลนส์เข้าไปแล้วจะเห็นเป็นภาพที่ขุ่นมัวมากรวมไปถึงขั้นตอนการผลิตในเรื่องของการเคลือบโค้ทระหว่างแว่นสำเร็จรูปกับแว่นสั่งตัด เพื่อช่วยลดแสงสะท้อนจากผิวเลนส์ก็แตกต่างกันได้อย่างเห็นได้ชัดครับวัสดุผลิตเลนส์แว่นสำเร็จรูปส่วนใหญ่มักจะเป็น แผ่นเรซินหรือไม่ก็แผ่นไนลอนครับที่นำมาดัดโค้งเพื่อให้เกิดเป็นดัชนีหักเหแล้วก็เอามาอัดใส่กับกรอบ ซึ่งความคมชัดความเคลียร์ใสอาจจะสู้แว่นสั่งตัดไม่ได้อยู่แล้วครับและประเด็นสำคัญเลยแว่นสำเร็จรูปเนี่ยจะมี barrel distortion ที่สูงมากหรือนั่นก็คือค่าความเพี้ยนความบิดเบี้ยวของภาพจึงไม่แปลกที่หลายท่านเวลาใส่แว่นสำเร็จรูปนานๆเข้าจะรู้สึกปวดตาครับโดยจะเห็นได้ว่าร้านแว่นใหญ่ๆรวมถึงร้านแว่นที่อยู่ในสมาคมแว่นตาจะไม่มีจำหน่ายของพวกนี้เลยเพราะว่ามันเป็นเรื่องของจรรยาบรรณครับ ดังนั้นจึงสรุปได้ว่าการใช้แว่นสำเร็จรูป จะส่งผลเสียต่อดวงตาในระยะยาวไม่แนะนำครับ แว่นพวกเนี้ยเป็นเพียงแค่แว่นแฟชั่นถ้าจะใส่แป๊บๆใส่ถ่ายรูปขำๆใส่ได้ แต่ไม่ควรใส่ติดตาตลอดเป็นระยะเวลานานๆเพราะจะส่งผลเสียต่อดวงตาในระยะยาว